สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้วันเปิดเทอมวันแรกรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากเลยครับไม่ได้เจอเพื่อนนานครับใช่แล้วโคตรเบื่อเลยครับ
นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์โรงเรียนกันนะฮะว่าวันนี้บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างนะครับ ไปกันเลย โอเคท่านผู้ชมก็บรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมก็จะ
เหมือนเดิม
มันเขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่าเปิดเทอมวันแรกแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ย บรรยากาศมันรู้สึกแบบยังไงอ่ะ เฮ้ยบรรยากาศมันเย็นนะเว้ยมันสงบว่ะ สวยมันเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่า
เออรถมาเฮ้ยรถมาเฮ้ยรถมาเฮ้ยใจเย็น
มันสวยไงวะแต่ว่า เฮ้ยแต่มันเย็นนะท่านผู้ชม มันเย็นอ่ะ
อย่าไปเหยียบเกินญาติ
หลุดเฟรมปะวะ มันเย็นมากเลยอ่ะ
กลับเถอะ
ไปเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับ กลับทางนี้ดีกว่า ผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศห้องกันนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าวุ่นวายมากกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม รู้สึกว่าวุ่นวายมากกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมใช่ไหมครับวุ่นวายมากเลย
ครับครับครับ
นี่ฮะแล้วก็ มาทำเก็บพื้นที่กันตามเคยนะท่านผู้ชมก็ ฝากซ้ำๆเดินเริ่มมาเดี๋ยวเราไปเข้าแถวกันนะวันนี้เราเข้าแถวที่สนามกีฬานะท่านผู้ชมก็ ตอนนี้เราอยู่กับสามเณรน้อยใช่ปะวะ คุณ ธรรมะธรรมโมใช่ไหมครับ
ครับมาทำโม
นี่คือการสอนธรรมะเบื้องต้น
มาเบื้องต้นครับใช่แล้วครับการ ตีละครั้งตีฉาบ
โอเคไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนที่เราเข้าแถวกันเลยนะท่านผู้ชม คนเยอะจัดวันนี้ คนเยอะมากเลย ขออนุญาตถือมือสองกล้องมันถือมือถือกล้องสองมือ เพื่อความนิ่งท่านผู้ชม บรรยากาศนะฮะท่านผู้ชม โอ้วันนี้สีสันจัดเต็มว่ะวันนี้ เนี่ยท่านผู้ชมบรรยากาศก็จะมาเนี้ยท่านผู้ชม เห็นแดดร้อนอย่างนี้อากาศไม่ร้อนเลยนะอากาศเย็นมากนะท่านผู้ชมประมาณ28 องศา อุ่นๆแหละจริงๆก็อุ่นๆแหละครับแต่ว่าอมเย็นนิดนึง เท่าไหร่นะ27 27 องศานะท่านผู้ชม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตอนบรรยากาศเข้าแถวตอนที่เพื่อนเรามาถึงแล้วกันเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ ตอนนี้อยู่กับสามเณรน้อยนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนๆอีกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะท่านผู้ชม
ถามว่าพี่ว่าพี่เพื่อนแค่คนเดียว
<laughs> โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึง สนามกีฬาแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เราหาเพื่อนๆเราอยู่นะท่านผู้ชม เพื่อนเราอยู่ไหนกันครับเนี่ย บรรยากาศภายนอกนะ นี่ก็บรรยากาศภายนอกห้องนะฮะ ภายในห้องครับ สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rachamo กับ ผม SIRAPAT ศิลปสวัสดิ์นะแล้วก็คุณดินนะแล้วก็คุณแซงครับ เนี่ย
คือผมอ่ะที่ไม่ได้ออกกล้องบ่อยๆก็คือ ผมไม่ค่อยว่างอะ
ใช่แล้ว
ทีนี้ต้องรีบกลับบ้านก็ต้องไปตัดคลิป เกมให้มันอ่ะ
ใช่แล้วครับ เขาเป็นทาสผมนะครับ
อ้าว
หยอกหยอกหยอก เดี๋ยววันนี้เราไปโลตัสกันนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าชอบนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้นะเราก็ขอเดินไปโลตัสก่อนนะก็คือแยกที่กำลังจะเข้าโลตัสนะครับท่านผู้ชม ก็แต่ว่ารถมันเยอะมากเลย รถมันเยอะมากเลยโอเคเราข้ามได้แล้ว ง่ายกันเลยทีเดียวฮะ ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าโลตัสกันนะครับท่านผู้ชม
มีอะไรจะบอก ทุกคนน่าจะรู้จักคุณแคนดี้เลนใน TikTok นะ
ใช่รู้แล้วอ่าฮะ
แคนดี้เลนที่อยู่โรงเรียนเราอะ
ใช่
มาวันนั้น
อย่าลืมไปติดตามช่อง
แคนดี้เลน
แค่นี้คิวสามคิวคิวคิวอ่ะ
คิว 3 คิว2
คิวสามมาท่านผู้ชมพิมพ์ไปแล้วก็ไป
นี่ วันนั้นเขาอัพ
follow เขาด้วย
คลิปเขาบอกว่า แม่เขาบอกว่าลูกเป็นไร พอลูกเขาบอกว่า เมื่อคืนหนักไปหน่อยมือเลยเจ็บ <laughs> เอาจริงอันนี้ครูเขาพูดเองนะผมไม่ได้พูด
ไม่ผิดก็คุณ
โอ้ย เฮ้ยเชือกรองเท้าหลุดอีกแล้ว
โอเครอให้เขาผูกเครื่องเท้าไปก่อนนะ
นะครับของหนูคนเยอะมากผมมันไม่เข้านะครับ
โอเคท่านผู้ชม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของผมเขาปิด จริงๆนะ
ไปอนุบาลปทุมกันวะ
ไปอ่านบ้านประชุมกันไหมของถูกเยอะมาก
เออเอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่า
งานคนที่ไม่ที่ อ่านว่าแป๊บนึงอ่านบ้านประชุมเขาเรียกว่าอะไรยังไม่เปิด เฮ้ยเพิ่ม
แล้วแต่ก็แล้วแต่เธอ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคนคงจำหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเคยเอาลงคลิปในช่องอ่ะ ช่องหนึ่งได้ไหมครับท่านผู้ชมตั้งประมาณ2 ปีที่แล้วครับ
เมยเหรอ
ไม่ใช่ คนนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ผมเคยเอาลงคลิปบ่อยๆอะครับท่านผู้ชม คนที่
ไปไหนเนี่ย
คนนั้นนะครับ เดี๋ยวเอามาเข้าทางนี้ ท่านผู้ชมจำคนนั้นได้ไหมครับวันนั้นมันตอนนี้นะครับท่านผู้ชม เขาไม่ร่วมถ่ายคลิปกับผมแล้วหรอครับ ก็คือแบบ โอ้โหไม่ดีเลยอะครับท่านผู้ชมขอบ่นหน่อยนะครับโอ้โห ด้วยสาเหตุ ในส่วนของสาเหตุส่วนบุคคลนะท่านผู้ชม โอเค เข้าทางไหน
กินบุหรี่เหม็นมากครับ
ก็ เราเข้ามาในโรงรับแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าห้องนะตอนนี้เราอยู่อาคารก่อนนะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ในโลตัสพักก่อน